มันกรอบ แล้วเนื้อขนมปังมันนุ่ม สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Max Relax นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่นะครับผมเยาวราชนะครับแถวเขตสัมพันธวงศ์นะครับผมก็นะเพราะว่าอยากจะกินขนมปัง ไส้ไหลนะ ซึ่งอยู่ข้างหลังเรานี่เองนะเดี๋ยว ตามไปเลยดีกว่าครับไป ครับอันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านขนมปังอร่อยเด็ดเยาวราชเมนูขนมปังกรอบนุ่มในนะครับ วงเล็บไส้ไหลด้วย ไส้ไหลจริง คือมากินแล้วทีหนึ่งนะครับก้อนละ25 บาทก็ไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนเมนูกันเดี๋ยวว่าเราอยากกินอะไรบ้างนะครับไป ร้านนี้ผมบอกชอบอย่างเดียวเนยน้ำตาล เนยน้ำตาลนี่คือแบบเด็ดมากสั่งมา4 ก้อนก็25 บาท4 ก้อนก็100พอดีนะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอของก่อน นะครับผมนี่ครับเราก็ได้มาแล้ว ร้านขนมปังเจ้าอร่อยเด็ดนะครับ นี่เลย ของแท้ต้องมีชาย2 คนติดที่หน้ากล่อง ส่วนร้านตั้งอยู่ตรงนะครับ หน้าธนาคารออมสินนี่เลยนะครับผม ติดกับธนาคารกรุงไทย นะครับข้างๆก็น่าจะเป็นร้านทองนะครับ ก็หาได้ไม่ยากนะครับถ้าเป็นพิกัดที่จะไม่ง่ายเลยว่า แถวเนี้ยร้านขนมปังอะไรเด็ดผมบอกเลยเจ้านี้เด็ดแน่นอนตรงข้าม ที่สังเกตได้อย่างหนึ่งคือธนาคารกรุงศรีนี่นะครับ ธนาคารกรุงศรีติดกับร้านเก่ารัฐเทียนศาสตร์ นะครับไปเดี๋ยวเราก็ได้มาแล้ว นี่ครับ ขนมปังไส้ไหล โหนไส้มันไหลจริงๆ ไป เดี๋ยวเราลองกินให้ดู ก่อนเลย นะครับว่าอร่อยแค่ไหน นี่ครับผมเนยน้ำตาลนะครับเนยน้ำตาล กรอบมาก แบบนี้ไม่วนกลับมาไม่ได้ อีกคำหนึ่ง ติดใจอ่ะ คือมันหวานอ่ะ บอกเลยว่ามันหวานนมนะ หวานเนยแล้วก็น้ำตาลที่อยู่ข้างในแต่ บอกว่ามันกรอบมากเพราะว่ามันหอมตรงที่ว่ามันปิ้งเตาถ่านมันไม่ได้ปิ้งแบบเตาไฟฟ้าไงแล้วก็ถ้าเป็นในเมืองใช่ไหม ร้านทั่วไปเงี้ยอะไรง่ายๆเตาไฟฟ้าซึ่งคุณสมบัติเตาไฟฟ้าคือมันทำให้ขนมปังมันแข็งมันทำให้ขนมปังแข็งแล้วมันไม่นุ่มแต่เนี้ยมันกรอบเดี๋ยวดูนะ ครับ มันกรอบ แล้วเนื้อขนมปังมันนุ่ม ไอ้พูดเลยว่านุ่ม แต่ถ้าต่างกันว่าถ้าใช้เตาไฟฟ้าในการปิ้งหรือย่างขนมปังเนี่ย มันไม่นุ่มนะ มันจะแข็งแข็งทั้งก้อนเลย มันแข็งทั้งก้อนเลย อีกคำหนึ่งล่ะติดใจ ไส้มันก็เยิ้มอย่างเงี้ย นะฮะเนย นะครับเนยนะเยิ้มมาก เนี่ย สุดยอดมันๆนะมัน เนยเนี่ยมันทำให้มันแล้วมันก็นุ่ม นะ ครับผมก็สำหรับ ผู้ชมท่านไหนก็ตามที่เข้ามาดูช่องผมเป็นช่องแรกคลิปนี้คลิปแรก กดเลย ติดตาม subscribe ผมหน่อยที่ด้านล่างนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเราจะพาไปกินแต่ของอร่อยของไม่อร่อยเราไม่กินนะครับ ก็สำหรับ คนที่มาแถวนี้เยาวราชของกินอร่อยเยอะมากแต่วันนี้ผมมาเอาแค่ร้านเดียวเดี๋ยวผมอยากกิน ขนมปังไส้ไหลนะครับ ร้านขนมปังเจ้าอร่อยเด็ดของเยาวราช ตำแหน่งร้านบอกเลยนะครับอีกรอบหนึ่งอยู่ตรงธนาคารออมสิน ใต้ตึกเลย แล้วก้อนละ25 บาทไม่แพง4 ก้อน100นะครับอันนี้ผมเก็บแล้วก้อนหนึ่ง นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปกินขนมปังก่อนอยากมากหิวด้วย นะครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ